กฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศ สังคมสารสนเทศเป็นสังคมใหม่ เพื่อให้การอยู่รวมกันของคนในสังคมเป็นไปโดยสันติและสงบสุข จึงต้องมีกฎเกณฑ์ที่มากำหนดควบคุม เพื่อให้สังคมดังกล่าวมีความสงบเรียบร้อย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้บังคับควบคุม กฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเรียกว่ากฎหมายไอที เสนอโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เห็นชอบให้คณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งชาติ หรือที่เรียกโดยย่อว่าคณะกรรมการไอทีแห่งชาติ หรือ กทสช ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางและประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ดำเนินการจัดทำกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศและกฎหมายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อเพื่อปฏิบัติตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล และคณะกรรมการไอทีแห่งชาติ ในการยกร่างกฎหมายไอทีทั้ง หก ฉบับให้แล้วเสร็จคือ หนึ่ง กฎหมายเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรับรองสถานะทางกฎหมายของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้เสมอข้อมูลที่ทำในกระดาษ สอง กฎหมายเกี่ยวกับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรับรองการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยกระบวนการใดๆทางเทคโนโลยี ให้เสมอด้วยการลงลายมือชื่อธรรมดา อันส่งผลต่อความเชื่อมั่นมากขึ้นในการทางธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สาม กฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศให้ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อก่อให้เกิดการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศ อันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาสังคม และชุมชน โดยอาศัยกลไกของรัฐ ภายในชุมชน นำไปสู่สังคมแห่งปัญญาและการเรียนรู้ สี่ กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อก่อให้เกิดการรับรองสิทธิ ให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งอาจถูกประมวล เปิดเผยหรือเผยแพร่ถึงบุคคลจำนวนมาก ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยอาศัยพัฒนาการทางเทคโนโลยี ห้า กฎหมายเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เพื่อกำหนดมาตรการทางอาญาในการลงโทษผู้กระทำผิดต่อระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ระบบข้อมูล และระบบเครือข่าย ทั้งนี้เพื่อเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองการอยู่รวมกันของคนในสังคมค่ะ หก กฎหมายเกี่ยวกับการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อกำหนดกลไกสำคัญทางกฎหมายในการรองรับระบบการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ต่อมาคณะกรรมการกฤษฎีกาได้นำร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ และร่างพระราชบัญญัติลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์รวมเป็นฉบับเดียว โดยได้ผ่านพระราชบัญญัติดังกล่าวให้รัฐสภาพิจารณา และตราเป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้นกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศของไทยในปัจจุบันจึงมีทั้งสิ้น ห้า ฉบับได้แก่ หนึ่ง พระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอง ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศ สาม ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สี่ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์